3 ตัวตรง2ตัวนะคะตามโพยตามโพย
โอ้ นะ
น้อยน้อยเน้นเน้น
เนี่ย
ใช่
ศูนย์ skill ไปซื้อ
โอ้ยสามตัว
ศูนย์บน
ไอติมสาม
ใช่แกถูกศูนย์บน
และคือใน TikTok อ่ะวันนี้ชอบแบบแค่ปวดหัว
ศูนย์บน
skill
และสกิลอ่ะไปซื้อและสกิลไปซื้อเซเว่นไปเซเว่นไปซื้อไอติม3แท่ง
เนี่ย แล้วอยู่มาอยู่
มึงถามยี่หมูมึงถามมึงกูจะใบ้หวยใน TikTok ได้อ่ะโคตรเหี้ย
นั่งทำอยู่อะ
แต่
แต่การถูกไหมเว้ย
แต่ฉันไม่ถูก โอ้ย
ตึ๊ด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 
เออนี่ น้องยูโรกินไส้กรอกไหม
กับอีเจนใช่ไหมโอ้โหเจนมันปังเจนมันปังอยู่แล้ว ใครบอกว่า รอใครรอโพยแม่น้ำหนึ่งถึงแม้เพจหลักจะโดนปิดแต่ฉันก็ยังปังอยู่03วิ่ง0ตัวละ500,000 บาทเลย ขอบคุณทุกคนที่ตามด้วยนะคะขอบคุณคนที่ตามด้วยเด้อขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะเพอเจอได้เลยนะคะไม่ว่ากันนะคะเพอเจอได้เข้าใจนะว่าเมียซื้อหวยเยอะแล้วโดนแดกอะลองให้เมียมาตามหนูก็ได้ พี่สุดว่ะ
703
นี่ตกใจหนูเอาโทรศัพท์ปิดไว้ใช่ไหมไม่กล้าดูและที่อีเฟมันพิมพ์มาแม่กูคิดในใจแม่ต้องเข้าสักตัวหนึ่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วอันไหนก็พิมพ์เหมือนกันหมด
เห็นอยู่ไม่มีบุญไม่เป็นไรนะใครไม่ได้ไม่เป็นไรถูกเลขหน้าด้วย
มี5 503 903 803
อุ้ยทำไมพี่ก็ได้นี่
503
ซื้อหวยเนี่ยอุ้ยอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
603
อะไรอ่ะ
หวยอะไรอ่ะที่เขาซื้อเป็นเบอร์อ่ะ
บัวทองเลย
ป้าเอาเรียกน้องไปซื้อ
ป้าซื้อเลขอะไรล่ะ
เนี่ย
ต้องถามกูรูเบอร์ทองหนูไม่รู้จักได้ดิ
ไหน ได้ได้
ไหน
3ตัวตรง
อุ้ยขนลุกได้นี่อีก
แล้วจะป่า
ใช่
ไม่รู้เขาจะให้เท่าไหร่
ไหนดู
703ได้ทั้งโต๊ะ
ไม่มันจะมีอยู่นี่
ได้โต๊ะด้วย
ได้ 2ใบอ่ะ
มันเขียนไว้เดี๋ยว
ไหนดู
เออเนี่ยไม่เคยซื้อเพราะเขาโพสต์ขาย
รางวัลที่หนึ่งได้40,000
ได้ 40,000
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อุ้ย
ได้40,000 2 ใบ
ก็เป็น
80,000
ใบเดียว
80,000
พระรับทอง
ฮะ
มันถูกตัวใบเดียว
แล้วก็ได้โต๊ะอีก2 ใบ
แล้วได้โต๊ะสองใบ
ไม่แกซื้อตรง2ใบโต๊ะ2ใบ
โต๊ะสองใบแล้วได้ตรงสองใบ
ก็เป็น 80,000ไง
แกตรง2ใบโต๊ะ2ใบแกซื้อ4ใบ
ไม่ฟัง
ไหน
ก็เนี่ยแกซื้อ4ใบ
ก็เนี่ยอันนี้โต๊ะ 2 ใบ
ตรงสองโต๊ะสอง
ใบเดียวกัน
จริงไหม
ใบเดียวกัน
ป้าซื้อสองใบใช่ไหม
เอามันใบเดียวกันไง
เออ
หรือใบเดียว
ไม่รู้
ใบเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อข้างบนแล้วข้างล่าง
ทำไมต้องให้อย่างนี้เหรอ
ไม่ ดีใจได้2ใบเดี๋ยวใบเดียวก็ดีใจแล้ว
อุ้ยแค่นี้พี่ก็ดีใจพี่ไม่เคยซื้อครั้งแรกเห็น
แล้วกูว่าแล้วทำไม
ป้าแล้วป้าได้โต๊ะ500
เสียงกูหายไปอ๋อ
ก็พอ
40,000
เลี้ยงลงทาน เขียนให้เข้าเต็มเต็มเอ
พอเลยน้องไอ้นี่มาไงก็เห็นว่าที่แล้วเขาอะ
อลงทานไง
ได้ไม่เอา
ใช่ไงเราทำบุญ
ใช่
ลงทานก็เขียน073ลงทาน
ยายจำเลขผิด
ส่งให้แล้วอ๋อ
ถูกตรงๆ